Happy birthday to you.
ใส่ไหนก่อน
Happy birthday to you.
เธอคงนึกว่าฉันนั้นลืมแต่คิดว่าฉันคงลืม
Happy birthday to
ลืมวันเกิดเธอ รู้
you.
ว่าเธอนั้นคิดแบบนั้น คงจะไม่เชื่อฉัน จะลืมกันได้ รู้วันนี้วันเกิดของเธอฉันจำได้ดีไม่เคยลืม
อธิษฐานก่อนนะ
ฉันจะหาอะไรให้เธอ
แล้วก็อธิษฐาน
มาเป็นของขวัญในวันนี้
เก่งให้สำเร็จ
ขอมอบเพลงเพลงนี้ให้เธอแล้วกัน อาจดูว่ามันไม่มีค่าสักเท่าไรแต่ฉันก็แต่งขึ้นมาด้วยความจริงใจ
กินเลยเอาเชอรี่ด้วยนะ
อวยพรในวันเกิดเธอ
ขอเงินเนี่ยซื้อเมียดีกว่า
อ่ะทุกคนแปลเดี๋ยวกดจะปาด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ปาดไม่เป็น
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ให้ป้ามูลก่อนให้แม่พี่รถก่อน
to you ขอให้มีความสุขสมหวังดังตั้งใจ
อ่ะให้สอเสือไป ให้สอเสือให้ป้ามูล
ดังปรารถนาขอให้มีเงินทองลาภยศมีหน้าตา สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคและปลอดภัย ในความห่วงใยของฉันยังคงมีให้กัน มิตรภาพเรานั้นยังคงเหมือนเดิมเพลงจะเพราะหรือไม่เพราะไม่ได้ห่อของขวัญไม่ได้ผูกโบสีแดง
ใส่ถ้วยน้อง
แต่เพลงออกมาจากใจ
อาจจะไม่นั่งหมดเลย
รู้วันนี้วันเกิดของเธอ ฉันจำได้
เอาใส่ถ้วยก็ได้
ไม่เคยลืมเลยที่อยู่ที่ฉันจะหาอะไรให้เธอ มาเป็นของขวัญในวันนี้ ขอมอบเพลงเพลงนี้ให้เธอแล้วกัน อาจดูว่ามันไม่มีค่าสักเท่าไรแต่ฉันก็แต่งขึ้นมาด้วยความจริงใจ มอบไปอวยพรในวันเกิดเธอ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
บักฟองมึงเอาแกงหอยมาชู
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
นี่คนกินเขาอยู่
to you.
ไปบอกมา
ขอให้มี
เดี๋ยวของขวัญก็จะให้วันนี้
คิดอะไรให้สม
วันนี้ไม่ได้ไปงาน
ขอให้มี
เจ็บเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ช้อนหน่อยช้อนหน่อยของสาวเป็นช้อนหน่อยของสาว
ว่า
ฮะ
Happy birthday Happy birthday Happy
ใส่หยัง
ไหนอ่ะ
birthday
อ่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เอ้า ตัวก็บ่ เอายานี่
เจ้าเจ้าก็
Happy
ซื้อไป
ไป
birthday Happy birthday
ขายพระเจ้าอยู่หนังตายจะเข้านะ
ไปอยู่ยา
Happy birthday
จักหน่อยเขาเจ้าแล้วแรงพุ่นล่ะมันจะย่างไปซอง
พระเจ้าสวนแล้วเราได้หรอ
แค่สวนแล้ว
Happy birthday Happy
ได้เป็นหยัง
เลี้ยงพระเลี้ยงว่าเลี้ยง
เอ้า
birthday Happy
สวดอีหยัง
ไอ้บุญเกิดมรณะภาพมึงบ่จัก
birthday
เมื่อใด
ไปแล้ว
Happy birthday
ไฮโลวิว
เอาเขาระดับใดเขาเจ้าระดับ
เอ้าตายเมื่อใด
to
มรณะมรณะ
เมื่อใดเมื่อนี้บ่
นี่เอากูวางหูจักกูก็บ่ได้เว้าให้ฟังแล้ว
แม่งบ่ได้มาง่ายดอกมื้อนี้มันสิได้นอน
เอาอีอีแม่เราเห็นบ่บัดนี้ตอนเราตาย
แม่มึงจะเห็นใจใครจะ
ได้
ฮะ
เห็นใจมึงบ่แม่นแม่มึง
เมื่อ
เอาเอากล้องเอากล้อง
แข่งไฮโลกันนะ
ไปก่อน ไปเฮาเมื่อแม่น้อยสิถามหา
แซ่บอยู่หอมอยู่
เอาเอาน้ำนี่บ่
แซ่บ กว่าละสามร้อยพุ่นเนาะ
เอาบ่นี่
บ่เอาเอาไว้กินไว้เจ้า
ขอละสามร้อยเปิด
สามร้อยห้าสิบเป็นน่ะขอบคุณ
ยัด
โอ้ยทำไง
นะโจ ขอบคุณค่ะนะโจ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเบสโคตรดังเลยอ่ะดูมึง
เอาให้เต็มห้าร้อย
ป๊าป๊า
เอาอะไร
เต็ม
เอาเลยของขวัญวันเกิดแทนโยเกิร์ต
เต็มก็ห้าร้อย เอาขึ้นให้
ริวอะไรคน
มันล่าอีหยังมันบ่ได้เกี่ยวกับมึง
ริว เออวันที่สามสิบขอได้
กูบอกว่าขอระบ้าพันหนึ่งโหลด
สามสิบ
อีบอดที่ส่งเงินมาให้ซื้ออยู่ผมไปงานผมอยู่
มา โทรศัพท์
ไป เมื่อได้นี่ข่อยขึ้นหอนเฮือน
มันหอดแล้วเอาแล้วคือว่าเอานี่นี่นี่แก
เหมือนกัน
บ่
ใส่นั่นนี่
เอาโหลดไปเยอะกว่ากิน
ยกแต่กันสิเมื่อน้ำกลนบ่แม่นบ่อีรถจังไปส่งตัวจังเมื่อพร้อมประบุญแม่สิ
อืมน้องอะไร
เดี๋ยวสิเมียอยู่อันสิไปอยู่เฮียน
เมื่อก่อน
ไปเต้นเหรอห้าอะไรมันคือ
งาน
ไปแล่นเอ้ยเอ้ยรถมาถึงแล้วรถ
โดดอะไร เขาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเฮียน
อยากฟังเสียงเบสไหม
เอา